ไปครับพี่น้องครับ ช่างดอนพามาเผาถ่าน เผากลางวันไม่ไหนครับมันร้อน เราอู้เลยครับ ช่างดอนมาเผาตอนเย็นๆนี่ก็ประมาณห้าโมงหกโมงนะครับ เหลือสองเตาเลยพี่น้อง ค่อยๆเผาไป พอได้ใช้ นี่ครับ เตาช่างดอนพังหมดเลยครับ ตูดพัง ตูดแตกหมดเลยครับ เดี๋ยวว่างๆช่างดอนจะซ่อม แล้วก็บูรณะใหม่แล้วครับ มันพังสองเสานี่เสานี่ครับ นี่เสานี่พี่น้อง เสานี่ก็พังเหมือนกันครับ ใส่เปื่อยหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวช่างดอนจะซ่อมบูรณะใหม่ แน่นอนแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่างดอนพามาเผาถ่านครับ เผาเย็นๆกลางวันมันร้อนพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย นี่ครับ กำลังลุก บุ่มๆนะครับ ถ่านหมดใช่แล้วครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ ครับ ฟืนช่างดอนก็ยังเหลือหลายพอประมาณนะครับ นี่ครับ ก็ว่าจะเผาให้หมด ก่อนหนาฝนใหญ่นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะพี่น้อง มันก็ยังเหลือหลายอยู่ เผาไปใส่ไปพี่น้อง นี่ก็ไม่ใช่แก๊สเนี่ยแก๊สมันแพงครับ ใส่เตาถ่านดีกว่าครับ ติดแก๊สนะครับพี่น้อง ลุกโชติช่วงนะครับ สว่างโล ติดบุ่ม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 นะครับ ก็ใช้เวลา สองชั่วโมงก็กว่านะครับไม้มันแห้งอากาศมันร้อนด้วย ลูกใหญ่ลูกเทงนะครับ แก๊สออกแรงพี่น้อง พี่น้องครับ ตอนนี้มันก็ติดแก๊สแล้วครับ อันที่ติดก่อนเนี่ยเป็นไม้แห้ง แต่ว่าเตาที่ยังไม่ติดเนี่ย เป็นไม้มันมานะครับ ติดช้า ไฟลุกแจ้งไหมครับ สว่างโล พี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนเช้านะครับ สำหรับคืนนี้ก็ สวัสดีครับ พี่น้องครับ ช่างดอนพามาเก็บถ่านที่เผาไว้เมื่อวานตอนค่ำนะครับ มันเย็นแล้วครับพี่น้อง ไปพาไปชมครับ นี่ครับสองเตาที่ ช่างดอนเผาเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับ ถ่านก็สวยๆเลยครับพี่น้อง อันนี้ไม้รวมกับไม้คูนไม้ สแกไม้สะเดาไม้ยูคานะครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ นี่ครับเตานี่ก็สวยเหมือนกันครับ อันนี้เตานี่ไม้แห้งนะครับพี่น้อง เตานี่ไม้ไม้แห้ง เตานี่ไม้มัดมาด ไปเทเลยครับ ครับพี่น้องครับก็จะได้ประมาณนี้แหละครับถ่านครับ สองถังก็ได้ ประมาณนี้แหละครับ สวยๆแก่นๆนะครับ สวยแก่นๆเลย พอดีถ่านผมหมดพี่น้อง นี่ครับ หลังแก่น ท็อปบี้ดิจิตอล ราว ครับ พี่น้องครับ เป็นไงครับถ่านแก่นๆเลยครับ พี่น้องก็เผาได้นะครับ ช่างดอนถ่านหมดใช่นะครับ ช่างดอนก็เลยเผา เอาไว้ใช้ในครัวเรือน ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อพี่น้องมากๆนะครับ ขอความกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม ให้ช่างดอนได้ทำคลิปดีๆเสนอพี่น้องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ฝากด้วยถ่านสวยๆนะครับไว้ใช้ในครัวเรือน ครับสวัสดีครับ